ดูบ้างดิเขาเนี่ยติดไม่แน่นน่ะแล้วอย่างนะสามคนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลย
I'm the director.
ดูมาเยอะ
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ 120 ช่อง จานส้ม IPM
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนกับรายการคนละก้าวนะครับ
คนละก้าวครับ
ครับผมพี่ทองครับวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผมตอนนี้สถานที่ตรงนี้คือวัดป่าประชาสันติธรรมครับผม
ครับ
อยู่ที่ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะฮะเป็นวัดที่สงบมาก
ฮะ ใช่ครับ
เป็นวัดที่ผมมาแล้ว รู้สึกร่มรื่นเป็น3 ครั้ง3 ครั้งนี้ที่เรามาที่นี่ 3 ครั้งนี้แต่ตัวพี่ทองเองนี่เคยบวชอยู่ที่นี่
ครับที่เรามานี่ ครับใช่ครับผม
นะฮะ ถ้าเราจะมาวัดเรามาไงพี่ทองสมมุติเราเข้าตัวจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้ว
ธรรมยุทธ์ เข้าตัวจังหวัดปุ๊บแล้วก็ตรงมาเส้นอำเภอคูเมืองพุทธสงฆ์
อ๋อตรงมาที่คูเมืองพุทธไทยสงฆ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
ครับ แต่มายังไม่ถึงคูเมืองนะครับก็จะมีทางแยกเข้ามา ก่อนที่จะถึง เขาเรียกอะไรนะ ผู้สูงอายุแล้วก็จะมีทางแยกเลี้ยวขวาเข้ามาทาง
สถานที่ผู้สูงอายุ
บ้านตูมใหญ่
บ้านตูมใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ
หรือถ้าใครมาถึงนี่แล้วมาไม่ถูกก็ถามชาวบ้านเอาก็ได้
ใช่ครับผม
ว่าวัดป่าประชาสันติธรรมอยู่ตรงไหน
ครับ
คุณผู้ชมครับผมยอมรับเลยนะว่าเป็นสถานที่ที่สงบเย็นนะเย็นมากแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมบรรยากาศของบริเวณป่ารอบวัดก่อนนะแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะไปพบกับพระอาจารย์พร้อมกันครับผม ครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็คือ วัดป่าประชาสันติธรรม ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อาตมาภาพคือพระครูวารีศรีภิรมย์ เจ้าคณะเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าประชาสันติธรรม และก็เป็นเจ้าคณะอำเภอคูเมืองอำเภอเชียงดง ในเขตปกครองคณะสงฆ์ นี่วัดที่เรามองเห็นอยู่นี่คือ สร้าง มาปี 2528 สร้างมาเป็นเวลาหลายปี ก็ทางวัดก็ดำเนินงานมาเรื่อยๆมีกุฏิมีศาลา พอใช้ได้ แต่ขณะนี้กำลังสร้างโบสถ์ หลังหนึ่ง งบประมาณประมาณสัก10 กว่าล้าน ทางวัดดำเนินงานมาสร้างโบสถ์หลังนี้ <coughs> เริ่มมาแต่ปี 2535 2553
ครับผม
ประมาณนี้แหละก็ ดำเนินงานมาเรื่อยๆก็สิ้นงบประมาณไปประมาณ9 ล้าน
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ถึงมาถึงขนาดนี้ ค่าใช้จ่ายงบประมาณประมาณ9 ล้าน แต่ทางวัดนี้ยังขาดปัจจัยอีก คาดว่าประมาณสัก 2-3 ล้านคงจะเสร็จ
2-3 ล้านก็คงจะเสร็จนะครับผม
ประมาณสัก 3ล้านคงจะเสร็จ นะถ้าหากว่าจะมีญาติโยมหรือมีศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมจะสนับสนุน ช่วยสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มันสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีอาตมาก็ขอ เจริญพรชักชวนบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ให้มาร่วมสร้างโบสถ์หลังนี้ให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดี ก็คิดว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยม และวัดแห่งนี้ก็จะเป็นหลักฐาน กำเนิดแห่ง บวชพระภิกษุสามเณร เป็นหลักฐานว่าวัดแห่งนี้จะได้เป็นหลักฐานที่มั่นคงมีวิสุงคามสีมา และก็เป็นที่บวชพระบวชเณร ทำกิจกรรมของสงฆ์ ในเขตอำเภอคูเมือง คงคิดว่าคงจะ ได้รับความร่วมมือจากคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายด้วยดี
แล้วก็จริงๆในพื้นที่ของวัดจะเป็นที่ที่สงบ สงบมากผมเห็น
ก็วัดนี้เป็นป่า ธรรมชาติ เป็นป่าธรรมชาติ มีต้นไม้ธรรมชาติเนื้อที่ประมาณ400ไร่
400 ไร่เลยใช่ไหม
400ไร่
ก็
เป็นป่าธรรมชาติ
จะเป็น ตอนนี้มีพระกี่รูปครับผม
ช่วงนี้ก็มีพระประมาณ7 รูป
7 รูปนะครับผม
7 รูป ที่ประจำอยู่
แต่ก็เป็นที่ที่สงบมากแล้วก็
เป็นที่สงบ
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชอบบรรยากาศแบบสงบสงบและวัดก็คือวัดจริงๆนะก็น่าจะลองมาดูที่นี่ยอมรับว่าสงบมากจริงๆนะ
ก็ทุกปีทางวัดจัดกิจกรรมมีวันมาฆบูชาจะมีงานปฏิบัติธรรม
ครับ
และมีญาติโยมมาเยอะ
ครับ
มาร่วมปฏิบัติธรรม นิมนต์ครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน มาชี้แจงแสดงธรรมให้ฟัง มีคนมาปฏิบัติธรรมเยอะ
ครับ
เป็นประจำทุกปี ทางวัดดำเนินงานมา เนื่องในวันมาฆบูชาถือว่าเป็นงานประจำปีทุกปีจัดมาทุกปีประมาณ20กว่าปีแล้ว
20 ปีแล้ว
20กว่าปี ทำมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าได้รับความร่วมมือจากคณะศรัทธาญาติโยมแถวๆ จังหวัดบุรีรัมย์นี่มากพอสมควร
ตอนนี้ยังเป็นของบริเวณใกล้เคียงอยู่ ครับผมฮะทีนี้ก็อยากจะฝากศรัทธาถึงญาติโยมที่อยู่บริเวณ
นั่น
ไกลๆหรือไม่ว่าจะเป็นที่ไหนถ้ามาที่นี่ก็ มาช่วยกัน
ก็ ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมคนไหนที่จะมีความสนใจในด้านการปฏิบัติกรรมฐานหรือว่าการนั่งสมาธิภาวนามาอบรมสถานที่นี้ทางวัดยินดีต้อนรับเพราะว่าสถานที่วัดแห่งนี้ส่งเสริมด้านกรรมฐานฝ่ายกรรมฐาน
ครับผม จะมาเดินสูบบุหรี่มั่วๆไม่ได้นะครับคุณผู้ชมในวัด อาจารย์ เอาจริง <laughs> เป็นสิ่งที่ปฏิบัติธรรมนะครับผมแล้วก็เป็น เห็นอาจารย์บอกว่าเป็นสถานที่ของพญานาคด้วย นะฮะ อันนั้นก็เดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมมาลองมาติดตามกันดูนะลองมาสัมผัสกันดูผมว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่สงบมากแล้วก็โบสถ์ที่อยู่ด้านหลัง ก็อีกประมาณสัก3 ล้านก็น่าจะเสร็จแล้วนะก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านหรือท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ท่านใดสนใจที่จะสมทบทุนมาร่วมกันสร้างโบสถ์โบสถ์นี้เป็นโบสถ์ที่2 ชั้นนะเป็นโบสถ์ที่ ใหญ่มากสวยมากนะครั้งหนึ่งผมก็เคยมาซื้อกระเบื้องนะมาถวายพระอาจารย์นะ2 ครั้งแล้วนะผมก็มาทำอยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจวัดนี้มากนะแล้วก็ศรัทธาในพระอาจารย์มากผมก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้เพื่อบอกบุญกับท่านผู้ชมทุกๆท่านยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณอาจารย์มาก
เจริญพร
ดูบ้างดิเขาเนี่ยติดไม่แน่นน่ะ แล้วอย่างนะสามคนเนี่ยเล่นทุกเรื่องเลย
I'm the director.
ดูมาเยอะ
หนังเยอะสุดๆ ไม่มีรายเดือน พร้อมช่องคุณภาพ 120 ช่อง จานส้ม IPM